500 พอปะเนี่ย ลูก ซื้อไปแล้วนะ 500 เอาอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเนาะ พอแล้วกำลังสาย
เรียนรู้สู้งาน อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน ครอบครัวเรายังเดือดร้อน แม่พร่ำสอนตอนไกลบ้านมา สายตาแม่เหงาเป็นเงาจิตใจไม่หาย ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกาย อ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากถอดใจลา แต่แววตาแม่คอยเตือนใจ แพ้บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกข์ใดรังแก กี่แผลก็แพ้บ่ได้ คนรักจากลา น้ำตาจะรินท่วมใจ ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจ เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งาน เก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อย เมื่อถึงวันที่รอคอย จะนำรอยยิ้มไปกราบแม่ เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา ให้จำแม่ยังรอคอย อดทนสู้งาน เก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อย เมื่อถึงวันที่รอคอย จะนำรอยยิ้มไปกราบแม่
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอบต.นานวลอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเพื่อแม่แพ้บ่ได้
รับพวงมาลัยหน้าเวทีเลย
ของขวัญพวงมาลัยนะคะ หางเครื่องรับมอบขวัญและกำลังใจนะคะ พวงมาลัยดอกไม้นะคะ จากผู้เข้าชมเข้าเชียร์นะคะ ทุกกองเชียร์ของเรานะคะ
ทุกช่อทุกพวงมีคะแนนนะคะ มีผลต่อรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ
นะคะ ก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะคะ รักใครชอบใครนะคะ มอบได้นะคะ แต่มอบให้พิธีกรเสียดายไม่มีคะแนนให้นะคะ ก็วันนี้ก็ทุกทีมนะคะจัดเต็มจริงๆนะคะ คนท้องถิ่นของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปแล้วกับ 5 ทีมนะคะที่ส่งเข้าประกวดนะคะสำหรับการประกวดนักร้องลูกทุ่งหมอลำพร้อมหางเครื่องงานประจำปีอำเภอสนมนะคะ เทศกาลสนมเมืองดอกจานประสานใจไหว้ปู่ตานะคะ
ค่ะและทีมต่อไปนะคะ ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลพงโกเตรียมตัวเลยนะคะ
กับผู้เข้าประกวดทีมที่ 6 นะคะ พบกับองค์